Reward แรงจูงใจให้กับพนักงาน เรื่องของเงินและสวัสดิการผลประโยชน์เกื้อกูลที่บริษัทจัดให้กับพนักงาน และทำไมบางองค์กรเงินเดือนสูงมาก แต่พนักงานกลับอยู่ได้ไม่นาน สาเหตุก็คือองค์กรเหล่านั้นยังขาด recognition การให้ความสำคัญกับพนักงานในองค์กร การแสดงถึงการรับรู้ในความสำเร็จของพนักงาน การชื่นชมความสำเร็จเป็นเรื่องที่ HR ไม่ควรมองข้าม ทำให้พนักงานรับรู้ได้ถึงคุณค่าและรู้สึกภาคภูมิใจในความสำเร็จ และการมีส่วนร่วมในองค์กรทำให้เกิดกำลังใจและแรงจูงใจ อยากทุ่มเทให้งานบรรลุเป้าหมายความสำเร็จ ซึ่งถ้า HR บริหาร Reward คือแรงจูงใจในระยะสั้นๆ และ Recognition แรงจูงใจในระยะยาวได้อย่างสมบูรณ์ ก็จะทำให้พนักงานของเราเกิดความรู้สึกผูกพันกับองค์กรได้อย่างลึกซึ้ง และมีความผูกพันกับองค์กรอย่างดี Business Plus HRM มีเครื่องมือเพื่อช่วยสนับสนุนงาน Reward เพื่อช่วย HR เช่น เบี้ยขยันจากระบบเบี้ยขยันขั้นสูง โดยช่วยแยกคำนวณให้ได้อย่างถูกต้อง ลดเวลาการรวบรวมข้อมูล และการคำนวณของ HR ได้ถูกต้องรวดเร็ว ความสามารถที่โดดเด่นคือการให้เบี้ยขยันที่ต่างกันได้ เช่น ฝ่าย แผนก และตำแหน่งงานให้ในเงื่อนไขและระเบียบที่ต่างกันได้ อัตราเบี้ยขยันรองรับทั้งอัตราคงที่และอัตราก้าวหน้า เบี้ยขยันให้ตามอายุงานได้ ช่วยสร้างแรงจูงใจ ยิ่งอยู่นาน เบี้ยขยันยิ่งมากขึ้น สามารถเก็บประวัติการได้รับเบี้ยขยันเพื่อประเมินผลงานของพนักงาน สวัสดิการในรูปแบบต่างๆ ในระบบ Welfare System เพื่อแต่ละกิจการนำไปใช้ได้อย่างสะดวกและควบคุมได้ลดงาน HR Business Plus HRM ช่วยสนับสนุนงาน Recognition ด้วยแอปพลิเคชัน HRM Connect ที่สามารถส่งประกาศแสดงความชื่นชมยินดีกับพนักงาน โดยสามารถส่งพร้อมกันทั้งบริษัท ส่งบางแผนก หรือเลือกส่งเฉพาะคน ก็สามารถเลือกส่งจากโปรแกรมได้เลย หรือจะส่งอีเมลประกาศผลงาน ความดี ความชอบไปอย่างพนักงานก็สามารถทำได้